สบายดีพอพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพอพี่น้องฝั่งไทยและกระต่างประเทศนําเดอมืมอนนี้มาพบกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง youtube บ่าวพรนะพี่น้องซึ่งสําหรับคลิปนี้วันนี้ก็ได้เดินทางมาหาน้องตุยคือเก่านะพี่น้องซึ่งสําหรับคลิปนี้ก็ได้ซื้อเปยของดังมหายาทางน้องตุยเนาะึ่งเงินที่ชื่อเปย์เนี่ก็เป็นเงินทางไอเพรนะพี่น้องและทางไอเพรเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาเพิ่มอีกนะพี่น้องสองร้อยเหรียญเนาะ เพื่อจะอนาเอามาใหญ้ญาของน้องตุย้ยเนาะเพราะว่าเพื่อนเห็นคลิปมื่อวัดก,ก่อนๆอะไรนะพี่น้องเพื่อนว่าญาของน้องตุ้ยนี่กะน่าสงสารเนาะพี่น้องซึ่งพระภรอ,อาปีไก่ให้ให้เดชและเพื่อนก็จมอยากกินลาบเนาะทางไอเพ็ดก็เลยว่าซื้อลาบไปให้เพื่อนแนะ่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามเามื่อนี้ก็ทั่งสร้างเพื่อนก็บโได้มาเห็นห้องน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าไม่โบมีเนาะไม่สี่แปดนะถ้าไม่มีนี่ปานนี้แล้วแล้วห้องน้ำเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าพังเบิ่งมื่ออื่นเราเป็นน้องเพื่อไมมมาตอนแรงนี่กาสิเห็ดมื่ออื่นเลยเนาะถ้าว่าไมมมาเมื่อแรงมื่ออื่นน่าจะแล้วเราเป็นน้องห้องนาบเนาะถ้าว่าห้องนาบแล้วพรอมกาจะสรุปยอดทั้งเบิด์ตเราเป็นน้องซึ่งมาพรก็ได้จดบัญชีไว้อยู่เราเป็นน้องก็คือถูกกีบถูกปากมาพรก็จะจดบัญชีไว้เราเป็นน้องว่าค่าหินห้องาบเนี่เบิด์ลายปะได้เราเป็นน้องโอเคเราเป็นน้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องๆกันเลยเนาะแล้วกาสีได้เอาไปให้น้องซองดังราคาซีได้ให้น้อง ไปผูกไว้ในตลางเรื่อนเพนเพอได้อุ่นสีชาหรือว่านอนหลินเย็นเนาะปะมาพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางเพิ่นกันเลยสบายดีน้องตุย้ย<ม>น้องมุย้ย<ม>ดยเป็นใดงกินข้าวกินน้ำหรอือบ่กินแล้วได้ยังกินกินน้ำไม้น้ำไม่เอ้อไพไปหาน้ำไม่ไปหาเมา่อวันน้นองกับน้องมุย้ยบ่ไปหาเออ ส่งมามืนน่อกี้กะได้ซื้อเปมาให้น้องมุยน้องตุย,อ,ยอื่าอ่เปีปก็คือเปซองด่างเพราะว่าทางไอเพลเพิ่นว่าผากซื้อมาให้เพิ่นแนเปีเนาะอ่ะใอ,อือกาทางไอเพลเด้อ,อเพิ่นได้ซื้อให้ชมเจ้าหมดเละอ่าสี่ว้ไปกลางใช้หมเลย กลางในตารางเนาะดางหนึ่งแล้วก็กลางนั่นนี่บ่ดังหนึ่งบ่ดอว่ากลางในตารางเป็นชองกลางก็งได้หรือว่าบ่าบ่ได้บ่มันหอมบ่เนาะห<ด>รือว่ากลางนั่นน,นี่บ่จักเดียวสีพาเบิ่งก่อนนะพี่น้องอ่ะสบายดีน้องๆน,นี่เนาะบางทีกับสีกลางนั่นนี่นะพี่น้องก็คือเสื้อกับมีเวลาสีกลางดางหนึ่งพอให้แบบว่า แอบแขกคนมากแสามารถอยู่ในเปได้เนาะ<อ>แล้วก็นใ, <c oughs> ในตารางในตารางอันกลางดังหนึ่งเนาะเมื่อนี้นายยาเจ้าไปใช้เกาะไ,ไปคุดจะ่ไปคุล่เผินชิมาหรือบ่หรือว่ายังยังบุตรทันได้มานายโอ้มือแรงผู้เรา<อ>ไปจักงโมงนะน้องตุยประมาณสโมงไปแต่เช้าบ่าบ อพอดีว่าจะชื่อลาบไม่เพิ่นมื่วงันี่เพิ่นจ่มอยากลาบเพิ่นธิมาง,ง่ายอยู่บนนอ,อหรือว่าจังใดไ้ลูกบ่เพราะว่ามีของขวัญมาแล้วนะ,ะมาแรงขึ้นมามาแรงพลมาต่อทำละมื่วานนี่คือจังหวะ เราว่าบ่ได้ไปแล้วช่วงนี้เท่าเลยเราว่าเร,า,า,เรา,าลืมบ่จังเนาะจริงๆเราขับไปถูกเราก็ไปเนาะช่วงนี้ก็ได้เราไปคุดขายบ่คุดมากินอืนมไปไก่บ่แต่เสื้อเราไปเส่อ้อเซ<ะ>ืซซ้ทางใดอันเนาะทางันเซ่จุดชมบ่บ่จ้ะหรือว่าเซื้อลำเบียดลำบองอาาบ่แถวลำเบียดใหญ่นี่บ่ คนไปลายคนแล้วเนาะน้ะนองมุย่ยเนาะ,ะไปลายคนเพิ่นถือเขา่าถือน้าม่าาไปนะบ่วง,วงกันหรือว่าช่วงเสี่ยงช่วงเที่ยงมาจักเพิ่นสิมาบ่าว,งาวงกันแต่เถื่อิ่นไปได้จาก่นไปมาจักโมงล่ะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงจนมา มื่อนี่คือยังโบเห็นรือไใกล้เหรอบ่เนอะพ่นน่าจะบปไปฮอคดข่ำเนอะคิดว่าเพิไนไปแต่เช้าเติมเนะอืะเป็นไ้ไรใส่ไฟโซลาเซลล์สักสากมือถือสะดวกอยู่ว่อใต้ไฟกันยังบ่ทันได้มีดอกไมเนอะ น้องเงียงได้จ้ะไปกับย่าโอ้น้องเงียงก็ไปกับย่าอือโอ้อยู่แต่น้องวงน้องแวงเนาะอ่าผู้ใดได้จ้าหนร้านช่างเหลี่ยมเหรอว่เห็นวะเห็นว่าลิ้นประจำวันนี่อืออืออือ พึ่งรูปเปยนะเปยตัวนี้จะนอนนุ่มได้เป็นองเลยเพราะว่าพอพอนกับซื้อไส้อยู่เพราะถ้าเปยอันอื่นน่มันเก็บหลังมันแข็งอันนี้ก็ถือว่านุ่มดางละเสดเน,นาะไปอนาไปกลางปีอยู่ห่ป,ปะ เดี๋ยวชิบอกวิธีกลางไปน้องง่อยแกมให้โอเคน้อพี่น้องเดียวสี่าน้องน้องไปกลางปีก่อนเอยเป่เเปอ่าอ่าลองดูน้องพี่พี่น้องผูกอยู่โซนนี่อ่า เดชเชือกนะไม้เชือกเอาก่อนใช้เชือกอายซื้อมานะอ่ะไม้เอาก่อนเส้นเปียกเด้อเจ้น้องเปียกอ่าเดี๋ยวสี่การปีสอยน้องเนาะพี่น้องเชือกมานจะคลอยอยู่ จ,จับน้องตุยจับเด็ดอืจับเพราะว่าถ้าเขามีเปนี่ก็คขักไปอย่างหนึ่งเนาะ,นะเวลาเขาเขาโอนหรือว่านอนเย็นดลินเปนี่ก็เป็นสิ่งที่ขักพิดอ้องเลยภาวามนุษย์อีกาสามารถอ้อมอีกข้างก็กได้สลยสร้าหมักลุดนะพี่นนอนครงนี้ ແຕ່ເຮົາມັດເສືອກເຂົ້າອີກອືມບໍ່ຕາມມັນນີ້ກະສູ້ບໍ່ດຽວດຽວດຽວກໍຍອກ พ่นบัลเบิ้งแปงแปงดีดีดูน้องแปงก่อนอ่ามุนมุนอ่าโอเคมาเอาเบิ้งมัวต่ำต่ำบอกมัวต่ำบอเน่้อยู่เนาะ ทำมีวัน้องตุย้ยงมือครับเอาไ้นอนเ,นเย็นเนาะน,น้องเวลาอันย่ำห้อนเจ้ากะกลางขึ้นเด้อกลางได้บ่เอาไผตังลื้อขึ้นอื้อขึ้นมันจะชิลเย็นในชะ่ จะกินได้เย็นเพราะว่าอันนี้กาย่างคน,นจะเอาลงเหรอนะอน,นี่ย่างคนแล้วก็อันนี้มาจากที่ไหนโอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็ทําการผูกเปรย์ไปที<ม>เยียบห้อยแล้วเนาะต่ำมะน้องหรือว่าพอดีพอดีเรงโอนหรือห่าเนนราขึ้นนั่งดู พอดีเนาะเอ่อ่าอ่อลเลกาผูกหันอีกน้องเลย์กุลเลยเนาะแต่แต่กันเราจนึ้ว่าจ้เอาไปผูกกูบ่ผูกะล่างหรอเนาะผูกสายแล้วนี่เนาะเย็นเนาะแมนแหละอยู่หันห้อน,นอ่านั่นแหละควางไปไปสิแมนแมน Uh huh. เอาที่ทีไระเทศไทยเลยนะบอลน,นี่งเหมือนบ่เพราะว่า uh huh. เฮา uh huh. มีเตาเลยเนาะดังที่เหยดทำปนระมาณนี้ก็ได้จักเห้ซึ่งเด็กน้องแหวงก็ท, uh huh. ลทดลองก่อนหมูงเลยเนาะถ้าเป็นเตะแบบ uh huh. อนา เปเป็นเสือ้อันาดดิ้งลงน่ะมันเ็ปหลังได้พป่นงเปนนี่มันจะนุ่มอกนะสองด่างก็ตัวสลับกันนอนกดี่ากอยู่ทึงห้อนบ่า้องตุ้ยเนาะ บไม่รุดน้องนี่นี่วสนสสลายมันจะรุดบนนี้ทานรุดแล้วนอกก้องกะเอาเคียนเนีนๆมัก่วลาั้น,นี่มันจะรวมอยู่แล้วบ้าลงลงอุ้ยจั่ดูวยเต้ ไถารมาีเมนาการมีเปย์น,นี่เป็นอย่างที่แบบสบายได้เปน้องผักพอเพอถ้าบ้านใดมน,นีกล้องตารางสคงๆนี่ค่ะทช่ mm hmm. แบบว่าซื้อเปย์มาลายๆอันนีนะ บ้านสูงสูงแล้วก็ลาดซีมินแล้วก็ปลูกเปโฮชสบายที่ตรงนี้ต้นหญ้าบแบบนี้เนาะดีเละดีวะ่ะกระชิ่งเวลานังน่งระต่ำของเรงไ่นเผื่อมันยืดเผื่อมันยืด เรางง่นผู้ต้องตุ้ยบันไดยืดลงแบบตัวนี้ตีนจุงมาไกลยังไม่ตีอ่ะโอเคนะพี่น้องกาติดตั้งเรียบร้อยสองด่างเบิรงเสื้อเดี๋ยวเมื่อหน้ามื่อไงบางทีอาจจะซื้อให้ทั้งงานต้องตุ้ยเพิ่ไปได้เนาะเสื้อตัวนี้กจะเสียไว้อันนะเอาไว้เห็ดอีกอย่างหนึ่งอาวนพี่น้อง เรียบร้อยติดตั้งซองด่างเนาะเป็นไ,นได้น้องม้อยคักบอเย,ย,ย็นสบายเนาะอ่ามีบ่อนอยู่เลยบันนี้มีแต่วา่าถ้างห้อนกันลเลอร์นี่ขึ้นเด้อน้นองตุยคักบ่น้องตุย,ย <laughs> อ่าคักเนาะลองนอนมองดูวิทย์วิทย์อยู่บ่เท้าวิทย์เลยวิทย์อยูอ่เนาะ โอเคนะพี่น้องเอาอยากให้อันทั้งน้องตุย้ยผากขอบมุกขอบใจขอบคุณทางไอ้เพชรชเด้อเสร็งไอ้เพชรผู้ที่ซื้อเปย์มาแล้วผู้ที่เห็ดห้องน้ำแล้วก็ทางไอ้บุญเลิศนนำเห็ดห้องน้ำเนาะผากขอบมุกขอบใจหุ่นแหน่โดยโดยขอบคุณขอบคุณเรไร พู่ง่าเจดีย์ศิษร์รนงตุยขอให้พู่ง่าเจดีย์มีความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความพยายามีสาธุอ่าเนาะเป็นแดกกรขอบคุกขอบใจพิธีรายเนาะโด้วยได้บ่ขึ้นสองคนเนาเขาดขาดเราปอเสื้อกันนี่มันดีอยู่แล้วนะเป็นรองนี้เสื้อแบบนี้อ่าขาดบานนี้เนาะ เย็นอยู่กองตลาดนาะง้องตุยอยู่เฮือนห้อนห้อนก็อยู่ได้ฮะห้อนก็อยู่ได้เคยอ,อยู่เลยวะอ่อนนววหักแล้วบัดนี่นอนสบายแล้ว มือหนาเด้อสื่อชื่อมุกระทะมาสู่กินมือห้องน้ำแล้วก่อนอีกประมาณสองสามวันนี่แหละกินบ่ชื่อมาสู่กินอยู่พุ่นแหละยู่ปี่แหละข้าว่าสิไปพูดกับโบมีหลบ่มีหลดพาไปเนาะซื้อข้าากินยู่ปุ่นแล้วพี่น้องกิชื่อสู่สร้างกินน้ำแน้วพี่น้องาสร้างกันอยู่เนาะแล้วก็ทีงานน้ำแลพี่น้อง ทางไอพัก็กบ,บอกว่าซื้อเลี่ยงคนแนเนาะ,นะก็มีเตวาเห็ดองน้ำแล้วนเ้พีนน่น้องก็ซื้ิตอเลี้ยงคนยังห้ชิาสลิตว

ฮะบูมีดพวกปุ่มพวกซอก็ยังบุทันมีบอดอโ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 อแต่ว่ายังบวเฮิงได้สิข่าเฮียนเนาะยังประมาณเดือนหนึ่งนะพี่น้องก็จะเปิดเปิดหงเฮียนเลยเด้ส่วนน้องตุ้ยนี่บ่ได้เข่าเลยเนาะสละสระซีดและก็คือปีนี้มีพูด้ใดเนี่ยเข่านะมีน้องมุ้ยน้องเงียงน้องงองน้องไว่น้องงองแวนเข่าสี่คนเบิร์ต แต่ว่าสี่คนเนี่ยยังพระท่านได้มีอุปกรณ์เนาะห้องเฮียนกับบ่ไก,ก่นะพี่น้องก็คือนี่แหละภาคป่านี่ไปประมาณหนึ่งกิโลนุพี่น้องอห้งเฮียน,นยจากเขื่อนลงตุ่ยไปนะถ้าแม่นว่าพอสี่พอห้าเนี่ยต้องไปเข้าอยู่บ้านบกเนาะ,นะึ่งบ้านบกจากนี่ไปประมาณสองสามกิโลหรือว่าสามสี่กิโลโดยประมาณนุพี่น้องก็คือปีนี้กับน้องมุยก็ยังเข่าอยู่นี่คือเก้าเนาะ หนักเฮ <tinc S 2> ียนลายบ่น้องมุ้ยอยู่ในนี่ประมาณหอดบ่จากสามสิบคนหอดเนาะหอดอยู่พี่น้องเลยกาจะเข้าอยู่บ่าตอนนี้จะเข้าเลยเนาะเพราะว่าจกข้อหมู่ลายคนดีเพราะการเข้าของเฮียนใหม่นี่เป็นสิ่งที่มวลนะพี่น้องมวนได้เปิดเทอมใหม่เนาะสำหรับน้องๆนักเรียนอายุประมาณ ก้าปีสิบปีสิบห้าปีนะพี่น้อง้าวายามเดันสีดันหาเอาละเด้อบัดนี้บอยากไปฮงเฮียนแล้วมันฮอนนงั้นมันแดดอันนี้ก็แล้วแต่บางคนเนาะน้องมุ้ยบอยากเข้าน้องตุ้ยบอยากเข้าอีกว่าบอยากเข้ามรืใครอยู่บ้านมใครอยู่เฮือนน้องตุ้ยจบปอใดก็ปอสี่ปอ่อ่านอ่านหนังสือบบเป็นซ้ำเต้นบ่ Oh. เอาแล้วไปเฮียนยังไดน้องตัวอีกคือบ่เป็นเขาได้ซ้อนหืมเ hmm? ขาได้ซ้อนเขาซ้อนมาเขาเขียนแล้วเขาไปเขาโบได้ซ้อนละ,ละเอียดเ uh. ขาซ้อนแบบไดละ่ะป้าเขาเขียนแล้วเขาไปลิ้นไ้ไปลิ้นอูน้รึ <c oughs> แสดงว่าบ่ตั้งใจสอนนักเรียนปัานไดเนาะเหตุใ้นักเรียนบ่เป็นอันนี้ก็เป็นการห่อท่อทางสังคมห่อท่อทางการศึกษาของน้องๆซึ่งกะนาดเสียดายอยู่ในพี่น้องตรงนี้สมัยบพพรเฮียนน่ะในครูน่ะเข่งขัดริไดในครูใส่ระเบียบค่อนข้างจะหลายบพพรจุป .1 หนึ่งป .2 องปสามป .2 ป .3 าในอ่านหนังสือเป็นเบ็ด อ่านภาษาลาวนี่สมัยนั้นนายครูเข่งขัดอีใส่ระเบียบหนักเรียนกับบ่คอยดื้อด้านแต่สมัยนี่เปลี่ยนแปลงไปหลายเสื่งงลานพระพรก็คือการน้อพี่น้อง,น,องน้องแพวอายุกับประมาณ15หปีแล้วว่าช่วงนี้ซึ่งน้องแพวกับตอนนี้ก็ออกออเรียนแลลวแ,แต่ก่อนเปิดเข่ามอซองมอสามแต่อ่านหนังสือบ่เป็นตอนนี้เพิ่นกับไปหาเหตุงานอยู่เวียงจันทร์แล้วน้องแพวเนาะ ไปหาประสบการณ์น้องแพลตอนนี้ก็อยู่ได้หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องทุกคนที่ติดตามครอบครัวบอพรกันน่าจะหู้ดีเนาะตะกี้น้องแพลก็ไปประเทศไทยเลยพี่น้องเอ้ยไปอยู่ไทยไปเห็นงานทําตามจ,างจังหวัดตามต่างจังหวัดนี่แหละไปแล้วกะประมาณอยู่ได้หนึ่งหาสองเดือนตำรวจมาถามว่าอ,อยุขบจากปีเท่านั้นตอนนี้แล้วกันเลยมามาเห็นอยู่เบี้ยงตอนนี้ตอนนี้น้องแพลก็เรื่องแล้วเรื่องการเห็นงานเลยได้แต่ก่อนไปก็อยากมา ยังบทันมีประสบการณ์เดไปแล้วอยากมาแล้วที่นี่และเลื่องแล้วก็มีเงินดําเงินเดือนสามล้านกว่ากี่ก็เริ่มอยู่ได้เลยน้องแพลก็ได้ขายขายเครื่องขายอาหารแบบร่างถ้วยล่างบ่วงเสิร์ฟอาหารมันเดือนสามล้านกว่าก็าตอนนี้เพิ่นก็อยู่ได้แล้วเพิ่นก็มมวนเลยได้น้องตุ้ยบอ,อยากไปทํางานน้ำกระเจ้าบ่าอยากไปอยากไปอยู่บ่อือ การไปทํางานบมแมนว่าสี่สบายเดนเอาตุ้ยเจ้าเข้าใจคํานี้อยู่เหรอยากใดคือส่วนลายน้องแพลนแบบนี้เพิ่นไปเพิ่นเห็นหมู่ไปทํางานไหนเวลากลับมาเลยตัวข่าวงามอยังประมาณนี้เดียเพิ่นอายากไปในทํานองแบบนี้จริงๆแล้วไปเห็ดงานคือไปเห็ดเวียกดดีอลอเห็ดแปดชั่วโมงเก่าชั่วโมงเด้อส่วนลายรายคนนะคิดว่าไปเห็ดงานหรือว่าไปกรุงเทพกรุงไทยมาแหละข่าวคือว่างามอีไอย่างประมาณคือ คือไปถูกงากคือไปเห็ดเวียกบ่งบอไปสบายได้ไไลหลายคนก็เข้าใจเนาวะว่าเห็นหมู่มาแต่เห็ดเบียกคือจังหวะ่าวงามเพรือว่าก็อยากไปที่จริงก็เห็ดเวียกกะอยู่ตะห่มกข้าวเป็นปกติฮะละอันนี้ก็ได้เล่าให้น้องฟังเนาะอ่ามันกะบาสบายคืออยากจะคิดการไปเห็ดเวีย้ยกเนาะ <c oughs> แต่กะไปหาประสบการณ์ก็โอเคคือน้องแพลวกกบตอนนี้ก็ อยู่ได้แล้วแต่ก่อนไปไปซิบกว่ามุ้นซิบกว่ามืออยากมาแม่ก็ให้น้าพี่น้องตอนนี้กับเพิ่นกับโอ้โหกหกเดือนเราเพิ่นไปเพิ่นเรื่องแล้วเพินพ่นม้วนแล้วตอนนี้เปิดทางเงินใส่เองเด้เพิ่น,นไปได้ไอโฟนมาจังชาไอโฟนมือห่ามือหกละไอโฟน 10S 12ประมาณนี้ตอนนี้เพิ่นบวมอ่ะเพิ่นได้หรือบอยบอเพิ่นไปทำงานซิบกว่าปีเนาะพี่น้องน้องแพลวลาห้องมะพร้าเนี่ยละประมาณสาน้อง สับน้องตุ้ยนี่ล่ะประมาณหนึ่งสิบสี่สิบสี่ปีลานโอเคน้องตุย้ยสำหรับคลิปนี้กับโบมียังลายเนาะก็คืออ้ายก็ได้มาหาแล้วก็มาซื้อเปมาให้เนาะมิเตว่ามือหน้ามือไหนก็นสีได้มาอัปเดตอีกเด้ออ,อ่ามีแต่ว่าบัดแล้วห้องนู้นห้องน้ำหมดแล้วจังที่ได้ซื้อพวกหมูกระทงกระทะมาสู่กันกินเด้ออ่ากินเป็นอยู่แล้วว่าบ่เป็นซ่ำ <laughs> เดี๋ยวจะบอกวิธีการกินดอกเนาะมิจะแล้วห้องน้ำก่อนอืมน้องมุ้ยก็คือกันเด้อซึ่งทั้งไอ้เพชรเพลินบอกว่าผากเป็นห่วงทั้งน้องๆแน่เพลินว่าเพลินกัเป็นห่วงทั้งน้องๆทั้งไอ้เพชรอยู่ต่างต่างประเทศนะนะผูที่โศยห้องน้องห้องน้ำไแหลาเพลินก็ว่าจังไดก็สู่ๆต่อไปเพราะว่าหลายๆคนก็สงสารทั้งน้องๆเนาะ พ่อโบมีพ่อบ่มีแม่ฮะนะพี่น้องทั้งห้าคนถ้าเพิ่นบ่ให้น้องลาหรือว่าน้องเพชรน้องน้องเพชรเนาะผู้หญิงฮะถ้าเป็นหกคนแล้วก็ทั้งหญ้าเพิ่นก็เบิ่งกะเบิง่งไปชัชื่อฮะแล้วนี่พี่น้องเพิ่นก็บ่มีเลยทั้งหญ้าเบิง่งกะไข่แบบค่อยบอกค่อยสอ,น,อนนั่นแหละประมาณนี้เนาะเอาละสหรับคลิปนี้บ๊ะพรก็จะได้คอโต จบคลิปเพียงสมีก่อนนะพี่น้องมีแต่ว่าติดตามอีพีต่อไปเดอ้อสำหรับเขตของน้องตุยนะพี่น้องไปก่อนเดอ้อน้องๆสบายดี